ค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งนะคะ เดี๋ยววันนี้มาแนะนำวิธีในส่วนของการทำไตเติ้ลนะคะ แบบนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ถ้าโชว์เต็มจอจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ถ้าคุณครู ต้องการจะทำคลิปสั้นๆแบบนี้นะคะ คุณครูต้องอคำนวณว่าคุณครูจะต้องใช้สไลด์กี่สไลด์นะคะ อย่างตอนนี้ Kru-onnz ใช้ไปทั้งหมดสามสไลด์นะคะ สไลด์ที่มันเล่นต่อเนื่องกันมันก็คือการเล่นวนลูปในแต่ละรอบนะคะ อย่างรอบที่หนึ่งมันก็จะเล่นหนึ่งรอบนะคะ พอเราเอามาเชื่อมกันสามรอบนะคะสามสไลด์มันก็จะวนลูปสามรอบนะคะ ระยะเวลามันก็เลยเพิ่มขึ้นเป็นประมาณสิบสามวินาทีนะคะ อย่างนี้เป็นต้น อ่ะ เดี๋ยวไปทำกันยังไงนะคะ อันดับแรกเลยคุณครูไปที่แท็บหน้าแรกนะคะ หน้าหลักนะคะ เสร็จแล้วคุณครูมาที่คำว่าวิดีโอเพื่อการศึกษานะคะ เพราะว่า คลิปที่เราทำเมื่อกี้คือวิดีโอนะคะ อ่า เสร็จแล้วเริ่มแรกเลยค่ะ คุณครูต้องเลือกไตเติ้ลนะคะ รูปแบบแม่แบบนะคะ ที่คุณครูต้องการนะคะ ใช้แบบไหนก็ได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวคุณครูไปปรับสีปรับรูปแบบได้ เพราะว่าวิดีโอนะคะ เราสามารถใส่เพิ่มได้นะคะ ในส่วนของตัวอย่างที่ Kru-onnz เลือก Kru-onnz เลือกเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยสีน้ำเงินนะคะ พื้นสีน้ำเงิน ทีนี้คุณครูชอบสีอะไรนะคะ คุณครูก็เลือกได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ลองทำเป็น ต้นไม้ดูแล้วกันนะคะ ถ้าอย่างนี้ก็คือเขาจะให้มาอยู่สี่ สี่แบบนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แบบที่สองเป็นแบบนี้นะคะ แบบที่สามนะคะ แบบที่สี่ คุณครูชอบแบบไหนคุณครูเลือกอันนั้นเนาะอ่ะทีนี้คุณ Kru-onnz จะใช้หนึ่งสไลด์ก่อนนะคะ ทีนี้เดี๋ยว Kru-onnz ไปดูก่อนว่ามันจะเล่นยังไงนะคะ แบบนี้ก็จะเป็นก้อนเมฆนะคะ เลื่อนไปเลื่อนมานะอ่ะ ทีนี้อ่ะกรณีที่เราจะแก้ไขนะคะ ถ้างี้คือเขาอ่ะเป็น สไลด์วิดีโอของเขานะ เราก็จะลบทิ้งนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปใส่รูปภาพของเรานะคะอ่ะอันดับแรกเลยก็เหมือนเดิมค่ะ อัปโหลดนะคะ ซึ่งถ้าในสต็อกของ Canva ของเรามีรูปอยู่แล้วนะคะ เราก็เลือกได้เลยเนี่ย Kru-onnz มีอยู่แล้ว Kru-onnz เลือกใช้เลยนะคะ ทีนี้คุณครูก็มาปรับขนาดนะคะ แล้วก็มาเอฟเฟกต์ ต่างๆนะคะ ที่คุณครูจะเพิ่มเติมได้นะคะ สีสัน หรือความคมชัดต่างๆนะคะ คุณครูก็เพิ่มได้เลยนะคะ ในส่วนตรงนี้ ทีนี้ ตัวหนังสือค่ะ คุณครูก็จะต้องใส่โลโก้ของตัวเองนะคะ โลโก้ของตัวเองว่าจะเป็นข้อความอะไร ถ้าอย่างของ Kru-onnz ก็จะเป็น Kru-onnz สอนคอมนะคะ เดี๋ยวเอาตัวตัวใหญ่ขึ้นก่อนนะคะ Kru-onnz ภาษาอังกฤษค่ะ เพราะว่าหน้า YouTube เป็นตัวภาษาอังกฤษนะคะ Kru-onnz สอนคอมนะคะ เดี๋ยวไปปรับรูปแบบกันนะคะ ทีนี้ในส่วนของห้องเรียนคุณครูนะคะ คุณครูก็ออกแบบไปเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ อยู่ในส่วนของสไตล์ ของฟอนต์นะคะ คุณครูก็เลือกได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็จัดรูปแบบชีวิต นิดนึงของฟอนต์นะคะ แล้วก็ ถ้าเขามีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมให้เนี่ยคุณครูก็มาเพิ่มตรงนี้นะคะ จัดตำแหน่งนะคะ อยู่ข้างบนนะคะ อยู่ข้างบนนะคะ ให้มันอยู่ข้างบนตัวหนังสือทุกตัวนะคะ คุณครูจะตะแคงก็ได้นะคะ จัดตำแหน่งเลย Kru-onnz สอนคอมนะคะ ถ้าอยาก duplicate นะคะ ก็ Control D นะคะ Kru-onnz สอนคอมนะคะ เรียนคอม ง่ายๆ สไตล์ Kru-onnz นะคะ เรียนคอม ง่ายๆ สไตล์ Kru-onnz โอเคนะ เออโลโก้ไม่เปลี่ยน <laughs> อ่ะโอเค ก็มาเลือกที่ รูปแบบฟอนต์ค่ะ ว่าจะเป็นสไตล์ไหนนะคะ จะเป็นสไตล์ ถ้าคุณครูอยากได้เป็นสไตล์ตัวบางนะคะ คุณครูก็มาเลือกนะคะนี่มันจะเป็นแบบตัวหนาหรือฟอนต์ สไตล์ที่เราต้องการนะคะ อย่างนี้นะคะ เขาจะเปลี่ยนสไตล์ให้นะคะ คุณครูก็สามารถมาเลือกรูปแบบตรงนี้ได้ อยู่ที่เราแล้วแหละ อย่างที่บอกค่ะ ถ้าจะห้านาทีหรือไม่ห้านาทีมันอยู่ที่เราเลือกแหละค่ะ ถ้าไม่ห้านาทีก็แปลว่าเราเลือกเยอะนะคะ ลดขนาดค่ะ สักห้าสิบแล้วกัน จัดกล่องข้อความดีๆค่ะ ไม่จำเป็นต้องกว้างนะคะ กล่องนะคะ บีบเข้าอย่างนี้ แบบนี้ค่ะ คือให้หัวข้อเรื่องของเรามันมันเด่นกว่านะคะ เพราะว่าถ้า เราไปใช้ ข้อความรองมันเด่น มันก็จะไปฆ่ากันเองนะ สไตล์ของการรูปแบบนะคะ อ่ะทีนี้ ลูกเล่นอื่นๆนะคะ การใส่ ตัว YouTube นะคะ ตรงนี้ สามารถใส่ได้นะคะ แต่อันนี้จะเป็นภาพนิ่งนะคะ ภาพนิ่ง ทีนี้ถ้าคุณครูอยากจะใส่ในส่วนของการเคลื่อนไหวนะคะ คุณครูมาที่ การหาที่องค์ประกอบดูนะคะ แล้วก็คุณครูก็หาคำว่า เคลื่อนไหวนะคะ YouTube เคลื่อนไหวก็ได้ค่ะ หรือติดตามนะคะ แล้วก็เคลื่อนไหว ดูดิจะหาอะไรให้บ้างไหม หรือจะเป็น GIF ก็ได้ค่ะ ติดตาม .gif ภาษาอีกแล้ว .gif นะคะ ดูซิจะหาให้ไหม ประมาณนี้นะคะ ไม่มี ติดตามนะคะ จะใช้คำว่าอะไรอ่ะ YouTube ก็ได้ค่ะ YouTube Gift นะคะ U Y O U T U B E อ่ะ YouTube Gift นะคะ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะคะอ่า YouTube Gift ก็แปลว่าอ่ามีการเคลื่อนที่นะคะอ่าอันนี้ อันนี้ไม่มี ไม่มีนะคะ นี่ Subscribe ตรงนี้ก็ได้ค่ะ นี่ แบบนี้ก็ได้นะคะ อยู่ที่คุณครูนะคะว่าจะเลือกยังไง อ่าอ่า YouTube อยู่ข้างบนแล้วก็ Subscribe อยู่ข้างล่างนะคะ โอเค มันก็จะกระพริบกระพริบอย่างเงี้ยค่ะ อ่า โอเค ได้อีกหนึ่งรูปแบบเนาะ อ่า อ่า ทีนี้คุณครูจะ อ่า ใส่ช่องทาง YouTube หรือเปล่าก็ได้นะคะ อาจจะมาใส่ตรงนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเรามีรูปอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะใส่ตรงนี้นะคะ Subscribe YouTube ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ถ้ามันโล่งๆนะคะ คุณครูอาจจะใส่ตัวการ์ตูนเพิ่มหรือว่าอะไรเพิ่มก็ได้นะคะ อยู่ที่ว่าคุณครูจะจัดรูปแบบนะคะ ว่าจะให้เป็นยังไงนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยว Kru-onnz ไว้ตรงนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันโล่งนะคะ ทีนี้เดี๋ยวในส่วนของตัวละครอื่นๆนะคะ กระดิ่งนะคะ สามารถใส่ได้นะคะ อ่า ทีนี้กระดิ่งเปลี่ยนสีได้ไหมนะคะ ต้องมาดูเอฟเฟกต์ตรงนี้นะคะ ไม่น่าได้ เป็นกระดิ่งบล็อกมาเลยนะคะ อ่า คุณครูก็อาจจะใส่เอฟเฟกต์เพิ่มตรงไหนก็ได้นะคะ กดไลค์ Subscribe นะคะ อ่า YouTube เพิ่มนะ อยู่ที่เราแล้วแหละว่าเราจะออกแบบยังไงนะคะ ใส่ให้เต็มที่เลยค่ะ <laughs> อ่า หรือคุณครูจะวงกลมไปตรงนี้นะคะ แล้วก็สี่เหลี่ยมมาอยู่ตรงนี้นะคะ นี่มันก็เป็นอีกหนึ่งแบบที่เราจะทำได้นะคะ อ่า โอเค คือต้องให้มันมีทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวนะคะ เพราะว่าสายตามันจะดึงกันไปเนาะ อ่ะ โอเค ถ้าไม่ได้ยุ่งยากเกินไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวทีนี้เราไปใส่เอฟเฟกต์กันนะคะ มาที่การเคลื่อนไหวค่ะ ถ้าเราจะคลิกทั้งหน้านะคะ ทั้งหน้ามันจะเป็นการเปลี่ยนสไลด์นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มที่เอฟเฟกต์ของข้อความนะคะ ไปที่คำว่าเคลื่อนไหวนะคะ เสร็จแล้วก็คุณครูมาดูรูปแบบตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นเผยออกมาแบบนี้เขาจะค่อยๆผ่อนตัวเองออกมานะคะ นี่ อันนี้ก็อาจจะให้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะคะโผล่ออกมานะคะ แบบนี้นะคะ คุณครูต้องดูรูปแบบเองนะคะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น รูปภาพจะให้มายังไงนะคะ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาลอยขึ้นนะคะแบบนี้คลิกที่รูปนะคะ แล้วคุณครูก็ มาเลือกเอฟเฟกต์นะคะ กระดิ่งนะคะ กระดิ่งให้กระดิ่งนะคะ ให้เลื่อนออกกระดิ่งโผล่นะคะ คุณครูก็ดูดูเอฟเฟกต์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ ว่าเกิดอะไรนะคะ สามารถเปลี่ยนได้ทุก อุปกรณ์นะคะ ที่ที่เป็นวัตถุด้านในเนี่ยรูปของเรา รูปของเรา ลอยขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะโผล่พรวดนะคะ ลอยลง ลอยขึ้นนะคะ ลอยขวางมา ได้หมดนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะคะ เดี๋ยวดูก่อนความที่มันจะเข้ากันอ่ะโอเคควรให้มันเด้งนะคะ ทีนี้คุณครูจะสังเกตว่ามันมาแบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้ถ้าคุณครูอยากให้มันมีมากกว่าหนึ่งสไลด์นะคะ คุณครูก็ คลิกขวานะคะ แล้วก็ทำสำเนาเพิ่มนะคะ มันจะทำซ้ำหน้าเดิมมาเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งอันเนาะ ทีนี้ตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้ค่ะ มันจะมี ส่วนส่วนรอยต่อนะคะ ตรงนี้คือการเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนภาพนะคะ คุณครูคลิกอันเล็กๆนะคะ อันเล็กๆนะ เดี๋ยวนะ คลิกก่อนนะ อ่า โอเคเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนสไลด์ตรงนี้นะคะ อ่า ให้มันเด้งหรือว่าให้มันสไลด์แบบนี้นะคะ นี่มันก็จะมีแค่ไม่กี่อันหรอก อ่า คุณครูใช้คำว่าละลายนะคะ ละลายก็คือมันจะเปลี่ยนให้นะคะ จากหน้าหนึ่งไปหน้าหนึ่งก็คือละลายนะคะ ทีนี้ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปใส่เสียงกันนะคะ ก็คือเสียง อ่า ที่มันเล่น ระหว่างสไลด์นะคะ คุณครูไปที่แถบด้านซ้ายมือนะคะ ถ้าไม่มีที่ด้านซ้ายตรงนี้ที่เป็นเมนูเสียงนะคะ เหมือนเดิมค่ะ คุณครูลงไปที่นะคะสามจุดนะคะ มันจะมีหมวดหมู่ของเสียงอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าไม่เห็นตรงนี้ก็แปลว่ามันอยู่ด้านซ้ายมือของคุณครูละ อ่ะ คุณครูไปเลือกที่หมวดเสียงค่ะ อ่ะไหนละเสียงเราอ่านเสียงนะคะ ดนตรีนะคะ ทีนี้เราก็มาเลือกเสียงนะคะ อันนี้คือเสียง เสียงฟรีนะคะ เสียงฟรี อ่ะ อันนี้คือเสียงฟรีนะคะ สามารถใช้ได้นะ กด stop นะคะ อันนี้คือเสียงแบบ ประมาณนี้นะคะ คุณครู test เสียงดูก่อน อันนี้จะเนิบๆนะคะ ถ้าคุณครูเลือกอันไหน เดี๋ยวคุณครูดึงมานะคะ อันนี้คือ title เนาะ อ่ะ ทีนี้เราเลือกอันนี้นะคะ เลือกอัน happy นะคะ คุณครูออนก็ลากลงมาเลยนะคะ ลากมาแปะไว้ข้างล่างเลย มันจะขึ้นเป็นไทม์ไลน์ของเสียงเป็นสีม่วงนะคะ ทีนี้คุณครูอยากจะ มัน มันจะบังคับไปที่จำนวนสไลด์ได้เลยนะ ถ้ามันมีสามสไลด์มันก็จะดันตัวเองไปสามสไลด์นะคะ ทีนี้ถ้าคุณครู อยากให้เสียงมันเบาลงนะคะ ก็คุณครูคลิกที่แถบสีม่วงนะ แล้วมันจะมีที่ ที่ตัวระดับเสียงเป็นรูปลำโพงอยู่ขวามือตรงนี้นะคะ เราสามารถปรับระดับเสียงให้เขาลงได้นะคะ ปกติเขาจะตั้งค่าไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ เราก็ slide bar ลงมานะคะ ตามจำนวนที่เราต้องการนะคะ ซึ่ง ถ้าเป็นเสียงประกอบนะคะ ให้ มันบรรเลงไปเรื่อยๆนะคะ คุณครูก็ตั้งไว้สักยี่สิบนะคะ เดี๋ยวไปดูค่าก็ได้ ถ้าคลิกไม่ไหวนะคะ ก็คือเลื่อน scroll bar ไม่ได้ก็คุณครูก็พิมพ์ได้เลยนะคะ ยี่สิบ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูลองไปดูการเล่นนะคะ การเล่นก็จะเล่นตรงนี้ ถ้าเล่นตรงนี้มันจะเล่นตรง ตัวแท็บบาร์ตรงนี้ที่มันขึ้นนะคะ เดี๋ยวถ้าคุณครูเล่นทั้งหมดนะคะ เดี๋ยว Kru-onnz เปลี่ยนเสียงนิดนึง เมื่อกี้เบาไปนิดนึงนะคะ อ่าลองไปที่เมนูข้างบนเลยนะคะ อ่าลองดู นี่แบบนี้นะคะ จะเห็นความช้าๆใช่ไหมคะ มันช้าเพราะหนึ่งสไลด์เป็นเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปปรับอีกนิดนึงนะคะ ถ้ามันช้าคุณครูดึงนะคะ ดึง ดึงสไลด์ตรงนี้ให้มันกระชับนะคะ อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเสียงมันจะตามมา อ่าทีนี้เดี๋ยวคุณครูลองเลื่อนใหม่ นี่มันจะกระชับขึ้นนะคะ มีความหนืดหนืดไหมคะ ถ้าหนืดหนืดคุณครูต้องอดูพิจารณาเองนะ เพราะว่ามันอยู่ที่ว่าสไลด์แม่แบบของเรามันเป็นแบบไหน ทีนี้ถ้าข้อความตัวนี้มันหยุดนิ่งไปนะคะ คุณครูก็อาจจะเพิ่มเอฟเฟกต์เพิ่มนะคะ ป๊อปเนี่ย มีความที่มันจะเด้งๆหน่อย คุณครูก็ต้องเลือกละค่ะ หรือสไลด์ที่หนึ่งกับสไลด์ที่สองอาจจะขึ้นมาไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ เช่นสไลด์ที่หนึ่งอาจจะมาแบบ มาแบบอย่างนี้นะคะ แต่ว่าสไลด์ที่สองเนี่ยให้สไลด์ออกมาอีกทางหนึ่งนะ เดี๋ยวคุณครูลองดู อันนี้มาแบบนี้นะคะ แต่พอมันเป็นสไลด์ที่สองมันจะมาอีกแบบหนึ่งแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้จะสังเกตว่าเมื่อกี้ความต่อเนื่องมันจะช้านิดนึงนะคะ Kru-onnz จะ บีบให้มันเร็วนะคะ รู้สึกว่าจะสลับนะคะ เดี๋ยวสลับไซส์สไลด์ เดี๋ยวลองเล่นดูใหม่ค่ะ ขึ้นมานะคะ เปลี่ยนขึ้นมาเปลี่ยนประมาณนี้ค่ะ ก็อยู่ที่ว่าเราจะต้องการเท่าไหร่เนาะแต่ว่ารู้สึกว่าจะ เนื่องจากว่าจำนวนนะคะ อย่างนี้ก็สามารถปรับเสียงได้ถ้ามันขึ้นช้าไม่ใช่ขึ้นช้าจำนวนน้อยกว่าสไลด์นะคะเราก็บีบเข้าออกบีบออกตรงนี้ได้ ความที่มันไม่โดดนะคะ คือถ้าเราดูบ่อยๆเนี่ยเราจะรู้ว่ามันมันควรจะออกมาทางไหนเนาะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้เด้งนะคะอันนี้กระพริบอ่ะแบบนี้ค่ะคืออยากให้มันค้างนี่ถ้าเราอยากให้มันเพิ่มอีกหนึ่งสไลด์เราก็เพิ่มนะคะ เสียงแล้วก็บีบเข้านะคะไม่ใช่บีบเข้าจะขยายออกนะคะ เดี๋ยวอีกนิดนึงนะคะเอฟเฟกต์อันนี้จาง อันนี้ลอยมา อันนี้ตีลังกามาอันนี้สไลด์เข้านะคะโอเคอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปเล่นทั้งสามสไลด์นะคะ สไลด์ที่หนึ่งนะคะ สไลด์ที่สองนะคะ แล้วก็สไลด์ที่สามค่ะอ่ะประมาณนี้นะคะ เราก็คำนวณประมาณเนี่ยสิบวินะคะก็น่าจะเป็น title ที่ได้อ่ะทีนี้เราก็มาดูความเปลี่ยนในแต่สไลด์นะคะ อ่ะอย่างที่บอกค่ะคืออ่ะไม่จำเป็นต้องให้มันเข้ามาพร้อมกันอ่ะเหมือนกันทุกสไลด์นะคะ อ่ะพอดีว่าอ่ะ back กลับค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เลือกวัตถุเนาะ เพราะว่าถ้าเราไม่เลือกวัตถุมันจะ รวมทั้งสไลด์เลยนะคะซึ่งเดี๋ยวมันจะจัด แบบ ไม่เหมือนนะคะอ่ะโอเคอันนี้โผล่ออกมา Subscribe ลอยนะคะ เด้งนะคะให้ให้มันเตะตาค่ะให้มันเตะตานะคะสไลด์ที่สอง ลอยเข้านะคะ ไม่เอา back กลับเพราะว่าเมื่อกี้มันลอยเข้าหมดนะคะ คลิกให้โดนวัตถุก่อนนะคะ ประมาณนี้ อ่ะโอเคเดี๋ยวลองเล่นดูนะคะ ตึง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  อ่าประมาณนี้ค่ะก็โอเคนะคะ ถ้าเราพอใจแล้วนะคะสิบวินี่ก็โอเคแล้วแหละ เพราะว่าเราจะได้เป็นตัว title เข้าสู่บทเรียนเราได้เนาะอ่ะก็เหมือนเดิมค่ะดาวน์โหลดนะคะ อ่ะมันจะล็อกโดยเป็นไฟล์อ่า เอ็ม พี สี่ อยู่แล้วนะคะ เราก็มีหน้าที่ดาวน์โหลด อันดับแรกก็เช็คด้วยนะคะว่าเรา อ่าตั้งชื่ออะไรนะคะ เดี๋ยวไปตั้งชื่อว่า title นะคะ เดี๋ยวจะหลงว่าเป็นคือ title อะไร เพราะว่าบางทีก็ทำไว้เยอะนะคะ title Kru-onnz นะคะ จะเขียน number one number two ก็ได้นะคะ เพราะว่า title เราอาจจะมีหลายเวอร์ชันเนาะ กรณีถ้าให้มันแกว่งเดี๋ยวควรอยากให้มันแกว่ง อันสุดท้ายนี่ให้มันแกว่งยังไงดี ถ้าเป็นตัวออฟไลน์มันจะแกว่งได้เนาะ เราก็อยากให้มันแกว่ง เออ อันนี้กระพริบกระพริบอ่ะลองดูนะคะ เล่นมาทุกเครื่องมือค่ะ เนี่ยมันจะนิ่งไปค่ะ เราก็เลยไม่ค่อยอยากให้มันแบบอยู่เฉยๆเนาะ มันต้องแบบมีความแบบ อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย <laughs> อ่ะโอเค อันนี้เนิบๆ อันนี้ค่อยๆมาค่ะ ถ้าความค่อยๆมาเนี่ยมันจะ มีความเคลื่อนไหวอยู่ในตัวแบบนี้นะคะ อีกรอบค่ะ ดึงๆ นิ่งอยู่ ดึงๆ ลอยมา อ่าโอเค อ่ะถือว่าพอละนะคะ เดี๋ยวจะนานไปนะคะ ก็ ทำการดาวน์โหลดได้เลยค่ะ แล้วก็ดาวน์โหลดเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ นั่งรอนะคะ รอจนกว่า ไฟล์ตัวนี้จะดาวน์โหลดเสร็จนะคะ ขึ้นอยู่กับว่า ความยาวของวินาทีตรงนี้มันนานแค่ไหนนะคะ ในส่วนของ title เนี่ยไม่เกิน สิบ นาที สิบห้า นาที เอ้ยสิบห้า วินาทีนะคะ ก็จะแป๊บเดียว ทีนี้เราก็สามารถทำเป็นตัววิดีโอ แล้วก็เอามาแปะเป็นในส่วนของหัวเรื่องต่างๆนะคะ อย่างเช่น เวลาที่เราจะนำเสนอ ในส่วนของการการเรียนการสอนเรื่องอะไร เราก็เอามาแปะไว้ข้างหน้านะคะ เดี๋ยวในคลิปถัดไปจะทำให้ดูนะคะ ว่าแปะแปะยังไงเนาะ เสร็จหรือยังนะคะอ่าเสร็จแล้วแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วคุณครูก็ตามไปดูที่ตัว ตัวดาวน์โหลดเสร็จนะคะ มันก็จะมาอยู่ในกระเป๋าดาวน์โหลดนี่แหละ คุณครูก็ดาวน์โหลดไม่ใช่ดาวน์โหลดก็เปิดได้เลยนี่ คุณครูก็เพิ่มเสียง อ่ะ ไม่มา โอเคมา รู้สึกว่าเดี๋ยวนะคะ ทดสอบใหม่ อ่ะโอเค เมื่อกี้เปิดเร็วไปหน่อยนะคะ อ่ะอันนี้ก็ประมาณสิบวินาทีนะคะ เป็นหัวไตเติ้ลของเราเนาะก็ได้ประโยชน์ไปอีกหนึ่งอย่างค่ะ ภายในไม่ถึงสิบนาทีนะคะ ที่เราทำเมื่อกี้อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเราเตรียมอุปกรณ์วัตถุนะคะ object ต่างๆ มาพร้อมนะคะ มันก็ไม่ได้ยากเกินไปเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปถัดไปจะมาทำให้ดูนะคะ ว่าเอาไปต่อกับเนื้อหาการเรียนการสอนยังไงนะอ่ะวันนี้เจอกันแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ